ในพื้นที่ตำบลนัสนา ประชาชนครับโดยกรมประชาสัมพันธ์สำนักนายกรัฐมนตรี
ไม่เข้าใจไม่สัมผัส
เราได้เริ่มมีกฎหมายใหม่ออกมาก็คือคสช.ไง แต่ที่ให้ประชาชนวันนี้เราได้อยู่อย่างมีความสุขอย่างปลอดภัยอย่างสบายอะเนาะอย่างไม่ต้องมีปัญหาทางกฎหมายคราวนี้อย่างที่ว่าก็คือรัฐบาลมุ่งหวังให้ทุกคนมีที่อยู่ที่ทำกิน นะพอให้อยู่ให้ทุกคนอยู่ได้อะนะมันก็คือปัญหาทั้งหมดสิ่งสำคัญที่สุดวันนี้ก็คือรัฐบาลทำ3อย่างจำไว้ด้วยรัฐบาลผมเนี่ยนะ ไม้มีค่า ป่าชุมชน คนอยู่ร่วมกับป่าเรื่องคสช.เดี๋ยวก็จะเร่งให้เรียบร้อยนะจะได้สบายใจสักทีเรื่องไฟฟ้าประปาอะไรเมื่อกี้เนี่ยรับไปนะช่วงนี้แหม จากนี้ไปนายกก็ยังเป็นนายกอยู่นะจนกว่าจะเลือกตั้งเสร็จนะได้รัฐบาลใหม่เนาะก็แล้วแต่เธอก็แล้วกัน วันนี้พูดไม่ได้ไม่ได้มาหาเสียงพูดไม่ได้ ก็สุดแล้วแต่ท่านนะวันนี้ผมมาในนามของรัฐมนตรีคนเดิมของท่านนั่นแหละใช่ไหม เหมือนเปลี่ยนแปลงไหมเนี่ย ก็คนเดิมอะเนาะ ขอบคุณครับขอบคุณ อะไร ก็อันนี้เป็นใจสู่ใจแล้วกันนะผมพูดได้ไม่มากนักหรอกในการเป็นนายกรัฐมนตรีนะต้องระวังอย่างที่สุดแต่วันนี้ผมยืนยันว่าผมมาดูแลความทุกข์สุขของพี่น้องประชาชนที่ผมทำไปแล้ว นะแล้วทำอะไรที่ยังไม่เสร็จก็จะทำให้มันเสร็จในช่วงที่จะอยู่เนี่ยนะแต่นั้นก็เป็นเรื่องของท่านกันเองว่าไปด้วยกระบวนการประชาธิปไตยนะจ๊ะเนาะ มันจะไม่ร้อนเหรอนั่งอยู่เนี่ย นายกทำไมเย็นเย็นก็ไม่รู้เนี่ย เย็นใจเย็นใจ เดี๋ยวถามว่า มีใครเลี้ยงข้าวเขาเปล่าเนี่ย มีนะถ้าเธอไม่มีข้าวกินฉันก็ไม่กินข้าว เอาดิก็ไปเรากินด้วยกันนี่แหละ นะเขายืนยันว่ามีนะเพราะฉะนั้น ขอให้มั่นใจเถอะผมจะทำให้ที่ดีที่สุด นะเพราะผมตั้งมั่นมาอย่างนี้มาตั้งนานแล้วว่าจะทำอะไรบ้างเราไปย้อนดูนะแล้วมันก็สำเร็จบ้างบางอย่างก็อยู่ในระหว่างขั้นตอนการทำก็เป็นเรื่องของรัฐบาลใช่ไหมเป็นเรื่องของรัฐบาลแล้วผมก็บริหารมาอย่างนี้แหละให้งานมันเดินหน้าไปข้างหน้าให้ได้ผมชื่อหลายอย่างมันเกิดขึ้นบางคนอาจจะไม่สังเกตนะผมไปต่างประเทศมาถนนบ้านเราเนี่ยดีกันหลายประเทศ นะ ดีกว่าเดิมเยอะนะถนนบ้านเราทุกจังหวัดเลยนี่แหละคือสิ่งที่มันทำให้เรา เข้าถึงโอกาสไปไหนมาไหนสะดวกลดค่าใช้จ่ายอะไรก็ว่าไปนะไปหาโอกาสในเรื่องการสร้างรายได้ของตัวเองเนี่ยเขาเรียกว่าความโอกาสนะโอกาสทุกคนมีโอกาสที่จะใช้สาธารณูปโภคพื้นฐานเหล่านี้นะครับแต่จะต้องมาแก้ปัญหาในเรื่องของรายได้ของเราให้มากยิ่งขึ้นด้วยวิธีการที่ถูกวิธี จะไม่แก้ผิดเดี๋ยวพังกันทั้งหมดทั้งประเทศเศรษฐกิจการเดินทางล้มเหลวทั้งหมดไม่ได้เลยนะตอนนี้ทุกประเทศเขาล่อแร่กันหมดเหลือเรายังแข็งแรงอยู่เนี่ยถึงแม้เราจะรายได้น้อยสักนิดหนึ่งใช่ไหมเข้าใจ นะแต่เดี๋ยวมันทุกอย่างมันต้องค่อยๆปรับไปนะวันนี้ต้องทำให้ประเทศชาติเข้มแข็งร่วมอกร่วมใจกันอย่าทะเลาะเบาะแว้งอย่าขัดแย้งกันทั้งสิ้นไม่เอาไม่ชอบไปทำแบบนั้น นะประเทศชาติมันเสียหาย ก็ขอให้ทุกคนยึดมั่นในชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นั่นเป็นสิ่งที่คือหลักใจแกนนำของ ประเทศไทย โอเคนะจ๊ะนะ มีอะไรบอกนะมีอะไรบอกรับหมดอะแล้วเดี๋ยวก็ดูว่าจะทำอะไรได้ รู้แล้วรู้แล้วรักลุงตู่เลยรู้แล้วเอาลงได้แล้ว เอารอยยิ้มพอแล้ววันนี้เพราะว่า เดี๋ยวเป็นเรื่องเลยขี้เกียจ ขอบคุณจ้ะ